จู่ๆ คุณก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าติดอยู่ในห้องมืด แสงสว่างเดียวของคุณคือเทียน ส่วนด้านหน้าของคุณมีประตูอยู่สองบาน หลังประตูบานที่หนึ่งมีอุโมงค์ที่จะพาคุณไปสู่อิสระด้านนอก ส่วนหลังประตูอีกบานเป็นเพียงกำแพงอิฐแข็งเย็นเยือก คุณมีกุญแจที่เลือกเปิดได้แค่ประตูเดียว และคุณก็สามารถลองเปิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าควรเปิดประตูไหน ให้ถือเทียนไว้ใกล้ๆรูกุญแจ โดยเปลวไฟจะขยับเมื่อใกล้กับประตูที่จะพาไปสู่ด้านนอก คุณหนีออกมาได้แล้ว แต่คุณจำเป็นต้องส่งเอกสารสำคัญไปให้เบธเพื่อนของคุณ คุณไม่สามารถส่งแบบพัสดุธรรมดาได้ เนื่องจากเอกสารมีค่าอาจถูกขโมย ดังนั้นคุณจึงใส่มันไว้ในกล่องและล็อกไว้ แต่เบธไม่มีกุญแจที่จะเปิดมัน คุณจะส่งเอกสารยังไงหากไม่สามารถส่งกุญแจแยกต่างหากไปด้วยได้ อย่างแรกให้ส่งกล่องเอกสารไปให้เบธ เธอจะติดตัวล็อกของตัวเองและส่งกลับไปให้คุณ จากนั้นคุณก็เอาตัวล็อกของคุณออกและส่งกลับไปอีกครั้ง เบธจะสามารถปลดล็อกตัวล็อกของเธอและเปิดกล่องได้ในที่สุด ข่าวร้าย คุณได้รับสายจากเบธในตอนเช้า เธอบอกว่าเอกสารสำคัญถูกขโมยไปจากออฟฟิศของเธอ ตอนค่ำของเมื่อวานเอกสารยังอยู่บนโต๊ะเลย แต่ตอนเช้ากลับไม่เจอแล้ว คุณรีบไปที่นั่นเพื่อสอบถามพนักงานทันที ไม่นานนัก คุณก็ได้ผู้ต้องสงสัยสามคน ชอนบอกว่าเมื่อคืนเขาอยู่ที่โรงหนัง ส่วนไมเคิลพาแฟนสาวไปสวนสนุก และคริสติน่าอยู่ที่แกลเลอรี่ที่มีชื่อเสียง แล้วใครโกหกกันล่ะ ชอนโกหก ตั๋วของเขายังไม่ถูกฉีกเลย เมื่อถูกจับได้คาหนังคาเขา ชอนก็รีบหนีทันที เขากระโดดขึ้นรถของตัวเองก่อนรีบขับออกไป ตอนนี้ตำรวจกำลังหาตัวเขา ชอนเห็นรถตำรวจอยู่ด้านหน้า และเขาก็เริ่มขับไปหา ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ เขาอยู่บนสะพาน เขาจำเป็นต้องมุ่งตรงไปที่รถตำรวจเพื่อไปอีกด้านหนึ่งและหนีไป โชคไม่เข้าข้างชอน เขาถูกจับและถูกขัง แต่เขาเริ่มได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผู้ต้องขังที่วางแผนจะแหกคุก เขามีคนที่สนใจอยู่สองคน คนแรกคือหนอนหนังสือผู้ใช้เวลาส่วนมากในแต่ละวันไปกับการอ่านหนังสือนิยายไซไฟ ส่วนอีกคนคือชายร่างใหญ่กำยำที่มีรอยสักผู้ซึ่งออกกำลังกายสม่ำเสมอ ใครคือคนที่ชอนควรเป็นเพื่อนด้วยถ้าเขาอยากจะออกไปจากที่นี่ หนอนหนังสือ คุณลองดูใกล้ๆสิ แล้วคุณจะรู้ว่าหนังสือของเขาคือแฟ้มข้อมูล บ่ายวันศุกร์ เจ้าของแกลเลอรี่ที่มีชื่อเสียงที่กล่าวไปก่อนหน้า ได้พบว่าภาพถ่ายของศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดสี่ภาพ ได้ถูกขโมยไประหว่างการจัดนิทรรศการ ตำรวจก็ถูกเรียกมาและทำการสอบสวน และพวกเขาได้ผู้ต้องสงสัยสามคน จิตรกรซาร่าพูดว่า เธอมัวแต่คลุกอยู่ในสตูดิโอแห่งหนึ่งเพื่อวาดรูป จอห์น พนักงานรักษาความปลอดภัยอธิบายว่า เขากำลังรออยู่ด้านนอกและไม่รู้เลยว่าภาพถ่ายหายไปไหน แดเนียล คนขายอาหารกล่าวว่า ตอนที่มีการปล้นเกิดขึ้น เขากำลังซื้อทิชชู่เพิ่มอยู่ที่ร้านค้าใกล้ๆ แล้วใครคือขโมยกัน พนักงานรักษาความปลอดภัย เขารู้ได้ยังไงว่าภาพที่ถูกขโมยไปคือภาพถ่ายถ้าเขายืนอยู่ด้านนอก โชคชะตาไม่เป็นใจ คืนนั้นได้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ไมเคิล ผู้ที่ไม่เคยมีความชอบต่อศิลปะสมัยใหม่เลย ได้วิ่งตาตั้งเข้าไปในแกลเลอรี่และทำให้รูปภาพมูลค่าหลายล้านดอลลาร์เสียหายหลายรูป แต่เจ้าของแกลเลอรี่กลับขอบคุณสำหรับการกระทำของเขา ทำไมกัน ไมเคิลเป็นนักดับเพลิง น้ำจากสายดับเพลิงทำให้ผลงานชิ้นเอกหลายชิ้นเสียหาย แต่เขาก็สามารถดับไฟได้และช่วยให้ผลงานชิ้นอื่นอีกมากมายปลอดภัย ไมเคิลได้รับรางวัลตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่ เขามุ่งหน้ากลับบ้านทันทีเพื่อไปรับลูกๆทั้งห้าคน ทุกคนได้เก็บของเตรียมตัวสำหรับไปตั้งแคมป์สุดสัปดาห์ ซึ่งไมค์และภรรยาได้ตั้งหน้าตั้งตารอช่วงเวลานี้เพื่อจะได้พักผ่อนหย่อนใจกันมานานแล้ว แต่เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาในวันเสาร์ พวกเขาก็พบว่าเช็คได้หายไปจากตู้เซฟแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้สอบปากคำคนสามคนที่อยู่ในบ้านเมื่อเช้านี้ เชฟบอกว่าเขากำลังห่ออาหารกลางวันให้เด็กเอาไปโรงเรียน คนทำความสะอาดพูดว่าเขาทำความสะอาดเสร็จเร็วและกลับไปก่อน พ่อบ้านพูดว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการส่งเด็กๆที่แคมป์ซึ่งอยู่ห่างออกไปสามชั่วโมง ใครโกหกกันแน่ เชฟโกหก มันเป็นวันเสาร์ ดังนั้นโรงเรียนจึงไม่เปิด และเด็กๆก็ไปตั้งแคมป์ด้วย ในขณะเดียวกัน อีกฟากหนึ่งของเมือง นักวิทยาศาสตร์กำลังทำอะไรบางอย่างแปลกๆอยู่ เขาเชิญเควินและแคลร์มาเป็นอาสาสมัครทดลองเซรุ่มที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่ เขาให้น้ำมะนาวเย็นๆแก่ทั้งสอง คนละแก้ว เควินดื่มมันอย่างรวดเร็ว แต่แคลร์ก็ได้อยู่รอดูผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับเขาก่อน เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปสองชั่วโมง เธอจึงดื่มบ้าง สองนาทีผ่านไป ผิวของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าทั้งสองแก้วมีเซรุ่มอยู่ ทำไมมีแค่แคลร์ที่ได้รับผลกระทบล่ะ เซรุ่มอยู่ในน้ำแข็ง เนื่องจากเควินดื่มมันอย่างรวดเร็ว เซรุ่มจึงยังไม่ละลายออกมาในน้ำ แคลร์วิ่งออกจากแลบด้วยความกลัว เธอขึ้นไปบนรถและรีบขับออกไป และในขณะที่เธอขับรถไปตามถนนที่ยาวและว่างเปล่า ยางรถเส้นหนึ่งได้หลุดออก โชคดีที่เธอมียางอะไหล่อยู่ แต่ปัญหาก็คือ เธอไม่มีน็อตสำหรับล้อรถเพื่อใช้กับมัน แคลร์ควรจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ ขันน็อตหนึ่งตัวจากอีกสามล้อออกมา แล้วใช้พวกมันเพื่อยึดยางอะไหล่ไว้ มันเพียงพอที่จะทำให้รถไปยังร้านซ่อมที่ใกล้ที่สุดได้อย่างปลอดภัย ขณะที่แคลร์กำลังใส่ยางอะไหล่อยู่นั้น นักวิทยาศาสตร์ก็ตามมาทัน เขายื่นยาสี่เม็ดให้และบอกเธอว่ามันเป็นวิธีรักษาที่ซับซ้อนสำหรับเซรุ่มหน้าเขียว ยาสองเม็ดคือยาพิษ ส่วนยาอีกสองเม็ดทำหน้าที่เป็นยากระตุ้น แคลร์จะต้องกินยาสองเม็ดที่ต่างกันพร้อมกัน ถ้าหากเธอกินยาประเภทเดียวกัน หน้าของเธอจะเขียวไปตลอดชีวิต และขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังส่งยาให้เธอ เขาก็ดันสะดุดทำให้ยาปนกันไปหมด และยาก็ดันหน้าตาเหมือนกันซะด้วย แคลร์ควรทำยังไงดี บดยาทั้งสี่เม็ดและผสมมันเข้าด้วยกัน จากนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน แต่ละครึ่งจะมีปริมาณของยาพิษและยากระตุ้นเท่าๆกัน มันได้ผลทันเวลาเลย เฮ้อ วันต่อมา แคลร์มีสอบแคลคูลัสครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าตลกก็คือ นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนปฏิเสธที่จะสอบ อาจารย์มิลเลอร์สามารถไล่นักเรียนออกได้เพียงคนเดียวหากขาดการสอบ นักเรียนทุกคนรู้จักชื่อของกันและกัน หากนักเรียนรู้ว่าจะถูกไล่ออก พวกเขาจึงจะยินยอมเข้าสอบ แล้วอาจารย์จะต้องทำยังไงให้นักเรียนทุกคนเข้าสอบล่ะ เธอควรจะบอกนักเรียนว่าเธอจะทำการไล่นักเรียนออกตามตัวอักษรตัวแรกของชื่อที่มาก่อน เมื่อนักเรียนคนแรกไม่ขาดสอบ นักเรียนคนถัดไปในรายชื่อก็จะไม่ขาดสอบตาม และมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายของรายชื่อ วันต่อมาอะไรๆก็ไม่ง่ายขึ้นเลย อาจารย์มิลเลอร์หยิบถ้วยกาแฟขึ้นมา จิบไปหนึ่งจิบ จากนั้นก็วางมันลง แล้วอะไรเนี่ย มันติดอยู่ที่มือของเธอ มีบางคนทากาวไว้ที่ถ้วย และเธอก็มีผู้ต้องสงสัยสามคน ลองดูดีๆ แล้วหาว่านักเรียนคนไหนที่แกล้งอาจารย์คนนี้ แน่นอน นักเรียนคนแรกมีใบหน้าที่รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ส่วนนักเรียนคนที่สองที่ถือหนังสืออยู่นั้นยิ้มประหนึ่งว่าภูมิใจที่ตัวเองทำได้ดี แต่ดูที่กระเป๋าของนักเรียนคนที่สามสิ ใช่แล้ว มันคือปลายของหลอดกาวนั่นเอง อาจารย์มิลเลอร์รู้สึกรำคาญกับการล้อเล่นของคนในชั้นเรียนมาก เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ ว้าว เธอเปิดโรงงานรองเท้า และโรงงานของเธอก็ประสบความสำเร็จอย่างมากจนสร้างโรงงานแห่งที่สองในเมืองอื่นได้ แต่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จ ปัญหาก็ยังคงมีอยู่ พนักงานของเธอแอบขโมยรองเท้าจากโรงงานไป เธอจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีล่ะ ให้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตเฉพาะรองเท้าข้างซ้าย ส่วนอีกโรงงานผลิตเฉพาะรองเท้าข้างขวา หนึ่งในคนที่ขโมยรองเท้าเหล่านั้นกำลังขับรถบรรทุกที่เต็มไปด้วยรองเท้าเพื่อขายเอากำไร เขามาถึงอุโมงค์และต้องเจอกับปัญหาใหญ่ รถบรรทุกของเขาสูงเกินไปหนึ่งนิ้ว แต่เขาก็ยังขับรถผ่านอุโมงค์ไปได้ เขาทำได้ยังไงกันล่ะ เขาปล่อยลมยางบางส่วนออก มันทำให้รถต่ำลงพอที่จะผ่านไปได้ เมื่อคนขโมยรองเท้าเข้าไปในอุโมงค์ เขาได้มาถึงทางแยกทางหนึ่งไปยังเมือง อีกทางหนึ่งไปสู่ที่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งทั้งสองทางมีไกด์ยืนอยู่ สิ่งที่คุณรู้ก็คือ คนหนึ่งพูดความจริงเสมอ ส่วนอีกคนโกหกเสมอ คนขับรถไม่รู้ว่าคนไหนพูดจริงหรือโกหก และเขาสามารถถามได้เพียงคำถามเดียว เขาควรจะถามคำถามอะไร เพื่อหาว่าถนนเส้นไหนจะเป็นถนนที่นำเขาเข้าเมือง ถามไกด์คนใดคนหนึ่งว่าถนนสายไหนที่คนจะบอกว่าเป็นถนนสายที่ถูกต้อง จากนั้นก็ให้เลือกทางตรงกันข้าม ไกด์ที่พูดความจริงจะรู้ว่าอีกฝ่ายโกหก ดังนั้นเขาจะชี้ไปที่ถนนซึ่งพาไปที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าเขาถามไกด์ที่โกหก เขาจะรู้ว่าไกด์อีกคนชี้ไปถนนที่พาไปเมืองอย่างซื่อสัตย์ และอีกครั้ง ไกด์ที่โกหกก็จะชี้ไปยังถนนซึ่งพาไปที่ไหนก็ไม่รู้ คนขโมยรองเท้าขับรถไปตามถนนสู่เมือง แต่เขายังมีอีกปริศนาหนึ่งที่ต้องตอบให้ได้ถึงจะเข้าเมืองได้ ยามที่ประตูถามคำถามง่ายๆกับเขา เหตุผลที่คำเหล่านี้เรียงตามลำดับแบบนี้คืออะไร Fun Blue Bee More และ Dive ทุกๆคำคล้องจองกับเลขในภาษาอังกฤษ Fun หนึ่ง Blue สอง Bee สาม และเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดคนขโมยรองเท้าก็เข้าเมืองใหม่นี้ได้ น่าเสียดายที่เขาสามารถใช้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อโทรออกได้เท่านั้น วันหนึ่ง โทรศัพท์พัง เขาจึงแจ้งบริษัทโทรศัพท์ แต่พวกเขาก็ไม่ทำอะไรเลย เขาจึงลองใหม่อีกครั้งในวันถัดมา แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม แต่ครั้งที่สามนี้ เขาสามารถทำให้บริษัทมาซ่อมโทรศัพท์ให้ได้ เขาพูดอะไรไป เขาอ้างว่าตอนนี้ผู้คนสามารถโทรออกโดยไม่ต้องจ่ายเงินได้